โลกอนาคตคือโลกที่เราจะสามารถที่จะ หนึ่งโลกหนึ่งชะตากรรมร่วมพร้อมกันนั้นก็คือเป็นอนาคตร่วมด้วยเพราะนั้นเรามีโอกาสทั้ง make หรือ break future ของพวกเรากันเองเพราะนั้น จากโลกที่พยายามที่จะ ฝืนอยู่กับที่ แล้วก็กลัวในเรื่องของการทำอะไรผิดพลาดเราจะต้องคิดใหม่นะครับว่าอนาคตไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็น default คือเป็นสิ่งที่ปล่อยตามยถากรรมแต่เป็นสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาได้เป็น define future define future คือการมองวิกฤตเป็นโอกาสนะครับมองทุกอย่าง วิกฤตหรืออะไรก็ตามเป็นแค่คลื่นเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ MBA ที่จะสอน MBA ก็คือสอนให้รู้จักโต้คลื่นไม่ว่าจะเป็นลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับไม่ว่าจะกี่ระลอกก็ตามเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนจากเรื่องของ keep status quo พยายามจะฝืนอยู่กับโลกในอดีตไปสู่เรื่องของการมองไปข้างหน้านะครับเป็นการมองโอกาสนะครับเป็นการแทนที่จะมองว่าเอ๊ะเรากลัวว่าเราจะทำนู่นทำนี่ผิดพลาดแต่เป็นมองว่าเอ๊ะถ้าเรา miss opportunity นี้ไปมันมี fear of missing out ยังไงเพราะฉะนั้น MBA ในอนาคตจะต้องไม่ใช่สอนให้คนแค่ play the game ว่าเอ๊ะกฎกติกาเขาเล่นกันอย่างนี้เล่นยังไง แต่ต้องสอนให้รู้จัก change the game โดยการไปทบทวนสมมติฐานเพื่อที่จะไปปรับ strategy เพื่อไปสู่ performance อย่างที่ต้องการแต่เป็น performance ที่มันดีกับทุกคนที่มันทำให้โลกมันดีขึ้นทำนองเดียวกันไม่ใช่ MBA ไม่สอนให้คนแค่ตั้งเป้าหมายแล้วพยายามจะไปสู่เป้าหมายนะครับแต่เป็นเรื่องของการมองโลกที่กว้างขึ้นเป็นเรื่องของ discovery driven มากขึ้นนะครับ